อันนี้เป็นเรื่องของแก๊งเงินกู้นะครับที่ไปทวงเงินลูกหนี้แล้วเผอิญว่าลูกหนี้เนี่ยก็คือไปอยู่ใกล้กับร้านอาหารที่เขาก็มีลูกค้าอยู่นะครับทีนี้เจ้าของร้านเนี่ยเขาก็เลยมาบอกว่าไปสูบที่อื่นได้ไหมนะไปทวงที่อื่นได้ไหมเพราะว่ามายืนสูบบุหรี่หน้าร้านอาหารกันด้วยคือแทนที่จะรู้สึกผิดขอโทษเนี่ยกลายเป็นว่าพ่นควันบุหรี่ใส่หน้าเขาเลยครับ
โอเครู้เรื่อง
อ่านี่นะอ่าอ่าโอเคเอาสูบเออ เออดีเอาเลยจ้า เออเอาเลยเดี๋ยวกูไปนี่แหละ
เจ๊มาถ่ายรถผมทำไม
พ่นบุหรี่ใส่กูบุหรี่ใส่กู
อ้าวมันพ่นบุหรี่ใส่
พ่นบุหรี่ใส่กู
ไม่แล้วพ่นอ้าวแล้วสูบแล้วจะพ่นใส่หน้าทำไม
พี่อ่ะ
อ้าวก็แม่กู
ใส่กู พ่นบุหรี่ใส่กูทำไม
โอ้
ค่ะ
นี่นะฮะ ก็เดือดอยู่เหมือนกันนะครับตอนแรกดูเหมือนจะแบบเป็นการถ่ายแบบประชดใช่ไหมแต่พอโต้เถียงกันไปมา
ค่ะ อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะจนเดือดเลยนะ
ใช่เลย น่ากลัวอยู่นะน่ากลัวอยู่นะฮะหลังจากที่มีกลุ่มชายฉกรรจ์สี่คนมาทวงเงินกู้จากลูกหนี้นะครับซึ่งเผอิญว่าลูกหนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับร้านอาหารของนางสาวรินนะครับในเขตเทศบาลเมืองบ้านบึงที่ชลบุรีแล้วทางแก๊งทวงหนี้ครับก็ยืนสูบบุหรี่ทำให้ควันบุหรี่เนี่ยรบกวนลูกค้าทางคุณพี่ลินเขาเนี่ยนะก็เลยเดินไปบอกว่าไปสูบที่อื่นไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจ
ค่ะ
แก๊งเงินกู้ไม่พอใจแล้วก็ยังพูดท้าทายบอกว่าไม่กลัวตำรวจนะครับเจ้าตัวก็เลยเอามือถือออกมาแป้งงัดมือถือออกมาถ่ายคลิปเป็นหลักฐาน โดยในจังหวะนั้นเองก็ได้ช็อตเด็ดเลยอย่างที่บอกก็คือพ่นควันบุหรี่ใส่หน้าเลย ทางนางสาวรินก็เลยโกรธกว่าเดิมยกมือปัดบุหรี่กระทบกระทั่งกันและต่างฝ่ายต่างก็ไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับนางสาวรินเนี่ยบอกว่าเธอถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย เธอก็เลยบอกทำร้ายร่างกายกี่โมงทำร้ายร่างกายยังไงก่อน
ค่ะ
นะเธอไม่ได้ทำอะไรผิดมั่นใจแน่นอนนะแต่ก็ยอมเสียค่าปรับให้มันจบๆกันไปไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวด้วยแล้วครับ
หนูไม่มีเงินเสียจะทำยังไงก็บอกให้ขังคุกคืนเลยไปอยู่ห้องขังคืนนึงใช่ป่ะปรากฏว่าหนูก็ไม่โอเคเนาะแล้วหนูก็ต้องอยู่กับลูกหนูใช่ป่ะลูกหนูก็เป็นสาวเนาะแล้วหนูควรจะต้องยังไงหนูก็เลยปฏิเสธปฏิเสธเขาเขาก็เลยบอกไม่เป็นไรจะปฏิเสธก็ปฏิเสธ ก็เดี๋ยวไปขึ้นศาลอย่าลืมหยุดร้านหาเวลาหยุดร้านไปศาล
ทางท่านผู้กำกับนะสภ.บ้านบึงบอกว่าเหตุการณ์นี้แยกเป็นสามคดีก็คือคดีเงินกู้นะครับซึ่งจะต้องให้เชิญ ทางผู้ให้กู้กับผู้กู้มาสอบสวนด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการทวงหนี้อะไรต่างๆมันอาจจะ สุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายนะครับส่วนคดีที่สองคือการพ่นบุหรี่ใส่หน้าและคดีสุดท้ายคือการทำร้ายร่างกายเดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
ส่วนที่จังหวัดลำปางเจ้าหน้าที่สนธิกำลังจับแก๊งเงินกู้นอกระบบสองคนค่ะคือนายอภิชาติและนายวิทยา หลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบ้านเป้าอำเภอเมืองลำปางนะคะ ว่าถูกผู้ต้องหาสองคนปล่อยเงินกู้นอกระบบแล้วก่อเหตุมาตามทวงหนี้โดยนำกาวหยอดรูกุญแจบ้านลูกหนี้
อ๋อ
อ๋อ
จนลูกหนี้เขาเข้าบ้านกันไม่ได้นะวิธีการทวงหนี้เนี่ยเนาะ
ครับ
ทั้งสองรับสารภาพว่ามีการปล่อยเงินกู้ให้ลูกหนี้จำนวน ห้าสิบ คนค่ะ กระจายตามตำบลต่างๆ คิดดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบต่อเดือนเบื้องต้นก็โดนแจ้งข้อกล่าวหานะคะ ร่วมกันประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลโดยไม่ได้รับอนุญาต และร่วมกันให้บุคคลอื่นกู้ยืมเงินโดยเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดค่ะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ